สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจชาวกุสเลบิตี้ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่นะครับมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันซึ่งผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครได้ลองเนี่ยรับรองว่าฟินกันสุดๆไปเลย เพราะมันเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสิวอุดตัน สิวเห่อหน้าหมองคล้ำหน้ามันหน้าไม่ใสนะครับ ยิ่งรูขุมขนนี่กว้างอย่างกับหลุมภูเขาไฟนะครับ โอ้โห ยิ่งอากาศบ้านเราร้อนขนาดนี้นะครับ นี่ทุกวันนี้ผมนึกว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ติดกับกรมการเผาถ่านส่วนภูมิภาคครับทำไมมันร้อนได้ใจขนาดนี้เนาะ โอเคครับ ตัวนี้นะครับเป็นมาร์กหน้านะฮะแต่มันไม่ใช่มาร์กหน้าธรรมดานะครับ เพราะว่ามันคือมาร์กลาวาภูเขาไฟหรือมาร์กทลายสิวนั่นเองโอเค หน้าตาของมันก็เป็นแบบนี้นะฮะ มันมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่า Black Hole Pack นะครับ ตัว Black Hole Pack เนี่ยมีบล็อกเกอร์หลาย ๆ ท่านนะครับ จากเกาหลีแล้วก็มีผู้ใช้จริงเนี่ยนำมารีวิวไว้เยอะนะครับ ผมก็เลยจัดมานะข้างกล่องนะครับเขาก็จะมีเขียนรายละเอียดต่างๆไว้นะฮะนี่แต่ว่ามันเป็นภาษาเกาหลีนะครับ อ่านไม่ออกใช่ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง โอเค ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า อ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> แต่ผมไป research ข้อมูลมาแล้วอย่าเพิ่งตกใจ ผมว่าแกะกันเลยดีกว่าเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง แกะกล่องออกมานะครับ ข้างในกล่องเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้นะฮะ อันนี้นะครับจะเป็นเนื้อมาร์กนะครับ ซึ่งตัวเนื้อมาร์กเนี่ยจะมีส่วนผสมของผงถ่าน charcoal ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ว่ามันมีประสิทธิภาพในเรื่องของการดีท็อกผิวแล้วก็กระชับรูขุมขนเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่พิเศษกว่านั้นครับเขายังได้นำดินลาวาภูเขาไฟเจจูจากประเทศเกาหลีนะครับ ซึ่งชาวเกาหลีเนี่ยได้ขนานนามว่าเป็นของขวัญจากเทพเจ้าเลยนะ เพราะมันมีไอออนประจุลบเนี่ยสูงสุดๆนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการดีท็อกผิวแล้วก็กระชับรูขุมขนเนี่ยดียิ่งกว่าผงถ่าน charcoal ที่สำคัญนะครับเขายังได้ใส่ดินลาวาภูเขาไฟจากโมร็อกโกนะครับซึ่งมีความบริสุทธิ์สูงมากๆนะครับ แล้วก็มันมีประสิทธิภาพในเรื่องของการดีท็อกผิวแล้วก็กระชับรูขุมขนเนี่ยได้ดียิ่งกว่าผงถ่าน charcoal ถึง 4 เท่านะครับ แถมยังมีแร่ธาตุต่างๆ ที่สำคัญต่อผิวอีกมากมายเลยทีเดียว โอ้โห เรียกได้ว่าดูดกันให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยเนาะไม่สะอาดก็ให้มันรู้ไปนะครับนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูแล้วกัน เพราะเดี๋ยวจะผสมให้ดูเลยนะครับ นี่แกะออกมามันก็จะเป็นผงอย่างแบบนี้ เห็นไหม เนี่ยเป็นผงอย่างนี้นะครับ ในกล่องเนี่ยเขายังมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มบำรุงสุดพลังนะครับ ที่จะต้องผสมลงไปในนี้นะครับ ตัวนี้นะจะประกอบไปด้วย สารเพปไทด์ที่สำคัญ 7 ชนิดนะครับ แล้วก็มีหัวเชื้อบำรุงเข้มข้นอีก 5 ชนิดนะครับ ก็มีทั้งสารสกัดจากดอกวิชาเซลนะ ใบบัวบก ใบต้นพลับ เปลือกเกาลัดนะครับ แล้วก็มีสาร AHA จากธรรมชาติ เช่นจากพืชจากผลไม้นะครับ แล้วก็จากนมด้วยนะครับ ที่จะสามารถทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเรียบเนียนเต่งตึงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีสารต่างๆ อีกมากมายอยู่ในนี้นะครับ นี่ถ้าพูดให้หมดวันนี้ก็คงไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ3มิลลิลิตรหรือ4ปลื้ดนะครับ นี่ โอเคเขายังมีนี่เห็นไหมดีสุดๆไปเลยมันคือแป้งนะครับที่เขาจะแถมมาให้อยู่ในแพ็คนะครับโอเคเราก็ทำการคนให้เข้ากันนะครับนี่ ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าคะลนนั่นเอง <laughs> ฟังปากผมไม่ชัดๆนะครับคะลนเราก็คะลนกันไปเลยนะครับไปเปิดดูนะพจนานุกรมไม่รู้ฉบับไหนนะไม่รู้ ฉบับของโลกไหนก็ไม่รู้ไปเปิดดูเอง <laughs> พอได้ที่เสร็จปั๊บเราก็ทำการโบกไปที่หน้าของเราเลยแต่ที่สำคัญขอเก็บผมก่อนนิดนึงนะครับมัน โอเคนะครับ ทำการโบกเข้าไปที่หน้าเลย เราเนี่ยควรจะดีท็อกผิวหน้าเป็นประจำนะเพราะว่า เวลาเราทาครีมบำรุงเข้าไปเนี่ยบางที สารที่บำรุงเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสารที่อยู่ในครีมเนี่ยดันไปทำปฏิกิริยากับสารตกค้างที่อยู่ในรูขุมขนของเราอีกโอ้โห เรียกได้ว่าหน้าก็พังไปกันใหญ่นะครับจะถ้าหน้าไม่สะอาดเนี่ยทาเพชรทาทองเข้าไปก็มันก็ไม่ใสหรอกนะครับซึ่งตัวนี้น่ะ มันดีมากนะครับเพราะว่านอกจากเขาจะให้ความสำคัญกับการดีท็อกผิวอย่างล้ำลึกแล้วเนี่ย ใส่สารบำรุงที่สำคัญจำเป็น เยอะแยะมากมายนะครับทั้งช่วยในเรื่องของทำให้ผิวเราใสขึ้นเปล่งปลั่งขึ้นขาวขึ้นนะครับรูขุมขนกระชับ มากขึ้นนะครับแล้วก็มีสารยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราที่เป็นต้นเหตุของสิวอีกด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตัวเดียวเนี่ยครบหมดเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมขอบอกก่อนว่าเวลาที่ใช้เสร็จปั๊บเนี่ยให้รีบไปล้างแปรงนะครับเพราะว่าถ้าไม่รีบล้างเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็ล้างออกยากมากๆนะครับทาทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะครับแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำอุ่นโอเค 10-15 นาทีเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะเดี๋ยวจะมาบอกว่าความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็ทิ้งไว้15 นาทีนะครับผมแล้วก็เอา ล้างออกด้วยน้ำอุ่นนะครับ ก็ความรู้สึกแรกนะครับจะรู้สึกว่าตอนที่มันแห้งนะครับเหมือนหน้าเราโดนสูบอะครับเหมือนโดนดูดอะมันจะฟุบฟุบฟุบเลยโอ้โหนี่ผมพูดจริงๆนะแล้วก็ จะรู้สึกว่าพอล้างออกเนี่ยหน้าเหมือนจะหน้าเนี่ยจะไบรท์ขึ้นแล้วก็หน้าเราจะเบาขึ้นนะครับ จริงๆแล้วก็ผมเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องไอ้ตรงจมูกนะครับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจุดๆๆดำๆดำๆดำตรงรูขุมขนนะครับแล้วเวลาที่ผมเอาอะไรนะ แผ่นลอกสิวมาลอกนะครับมันก็จะเป็นหลุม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 เป็น รูขุมขนแบบกว้างมากนะครับแต่พอผมมาใช้อันนี้นะครับ มันหลุดออกนะครับไอ้ตัวดำๆแต่ว่าผิวมันไม่ได้เป็นหลุมนะครับมันเป็นเนียนไปเลยอ่ะมันเป็นผิวแบบไปเนียนไปเลยดิ โอเคซึ่งมันดีมากเลยนี่ขนาดใช้ครั้งแรกนะครับถ้าเกิดว่าใช้แบบ ต่อเนื่องนะครับโอ้โหเป็นประจำเนี่ยรับรองว่าหน้าคุณใสแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญคือรักษาเรื่องสิวได้เป็นอย่างดีนะครับ มันดีขนาดนี้นะครับ ทุกคนคงคิดว่า เอ๊ะ ถ้าอยากจะซื้อเนี่ย จะไปซื้อได้ที่ไหน ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราได้นำสินค้าตัวนี้เข้ามาขายที่ประเทศไทยแล้วครับ แล้วก็เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะ ที่ได้รับลิขสิทธิ์นี้เข้ามานะครับ ตัวนี้ในราคา 1,590 บาทนะครับ ซึ่งคุ้มสุดๆ เพราะมันใช้ได้ 2-4 เดือน โอ้โห เรียกว่านานกันสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าในนี้นะจะมีทั้งหมด 16 ชุด ซึ่งเขาใช้ประมาณอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ คนที่มีปัญหาระดับปานกลางถึงเยอะเนี่ยก็ใช้สัปดาห์ละ 2 ครั้ง แต่ถ้าใครที่ประปรายนะครับ ก็ใช้สัปดาห์ละ 1 ครั้งนะ